เดี๋ยวครับเดี๋ยวสิพามาเบิ่งกระปอมไข่ครับพอดีผมเดินมาเจอพอดีครับ นะครับมันกำลังไข่ เห็นบ่ครับเนาะ นี่ครับ ไข่มัน ไปแล้วครับโอ้ นี่ครับไข่ขี้กระปอมครับ มันจะขุดรูลงอย่างนี้แล้วมันก็ฝังไว้ครับ ตื่นผมไปแล้วครับ แต่มาเบิ่งไข่มันครับนี่ครับ ไข่มัน เดี๋ยวปล่อยมันครับให้มันมากบดีกว่าครับ โอเคครับ กลับแล้วครับ กลับเมื่อกี้ที่มันหนีไป เห็นบ่ครับนะ มันมานับไข่ก่อนนะครับ อ่านับไข่แล้วมันก็เลยจะเห็นอย่างต่อไป ผมว่าปล่อยมันเห็นตามธรรมชาติมันดีกว่าครับ อย่างน้อยก็ได้เห็นแล้วครับว่า กระปอมมันออกไข่แนวใดครับมันเห็ดหังแนวใด เนี่ยผมก็เพิ่งเคยเห็นเทื่อแรกครับ โอเคครับ คลิปนี้จบแค่นี้แหละครับ ผมอยากรบกวนปล่อยมันธรรมชาติมันดีกว่า